การรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะ ก็มีหลากหลายกิจกรรมค่ะ ซึ่งเราได้นำภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มาปรับใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เช่นการปลูกผัก การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เรามีทั้งโฮมสเตย์และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และ ยังทำให้เราก่อเกิดรายได้ จนเกิดให้มีการออมนะคะ แล้วก็มีความมั่นคง ทางด้านอาหาร
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง เป็นสถาบันเกษตรกรที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีที่มาจากปัญหาเศรษฐกิจในครัวเรือน ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เกิดการรวมตัวกัน เพื่อส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ และพัฒนาชุมชนให้มีความมั่นคงและยั่งยืน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง ดำเนินงานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้สมาชิกตระหนักถึงความสำคัญของการพึ่งพาตนเอง การลดต้นทุนการผลิต และการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผ่านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ อาทิ น้ำพริก แหนม และกล้วยฉาบ ซึ่งช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว นอกจากนี้กลุ่มยังเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการเกษตร และเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพให้กับกลุ่มอื่น ๆ ในตำบลแม่เมาะและพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยแนวทางการดำเนินงานที่เป็นระบบ กลุ่มมีการบริหารงานอย่างมีแบบแผน โดยมีคณะกรรมการบริหารที่รับผิดชอบด้านต่าง ๆ อย่างชัดเจน มีการแบ่งกลุ่มย่อยตามประเภทของกิจกรรม เช่น กลุ่มผลิตน้ำพริก กลุ่มผลิตแหนม กลุ่มโฮมสเตย์ และธนาคารรักแม่เมาะ ทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมให้กลุ่มสามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สมาชิกทุกคนมีบทบาทในการพัฒนากลุ่ม โดยเข้าร่วมประชุมประจำเดือน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเสนอแนวทางพัฒนากิจกรรม สมาชิกยังมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนากลุ่ม การช่วยเหลืองานสังคม และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ รวมถึงร่วมคัดเลือกคณะกรรมการบริหาร ซึ่งมีวาระดำรงตำแหน่ง สี่ ปี การดำเนินงานของกลุ่มเป็นไปอย่างโปร่งใส และเปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง แผนพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง มุ่งเน้นการเพิ่มศักยภาพของสมาชิก และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ โดยมีแนวทางสำคัญได้แก่ หนึ่ง พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินค้าและขยายตลาด สอง นำนวัตกรรมมาผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ และตรงกับความต้องการของผู้บริโภค สาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยประยุกต์ใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สร้างจุดเด่นให้กับชุมชน ผลลัพธ์จากการดำเนินงานของกลุ่มทำให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นจากการประกอบอาชีพเสริม สมาชิกมีความรู้ด้านโภชนาการและสุขอนามัยที่ดีขึ้น ส่งผลให้สภาพความเป็นอยู่มีความเป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะ อีกทั้งยังช่วยให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและมีความสามัคคี นอกจากการพัฒนาเศรษฐกิจ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง ยังให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินโครงการผลิตจุลินทรีย์ชีวภาพ และไตรโคเดอร์มา เพื่อลดการใช้สารเคมีในพืชผัก ส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์เพื่อป้องกันและกำจัดโรคพืช รวมทั้งการจัดการขยะในชุมชน ผ่านโครงการตลาดนัดขยะ และแนวทางเกษตรปลอดการเผา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มยังมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของสมาชิก ผ่านการอบรมและถ่ายทอดองค์ความรู้ อีกทั้งยังให้ความช่วยเหลือแก่ชุมชนในด้านต่างๆ เช่น การสนับสนุนงานบุญ งานประเพณี การมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชน และการจัดสวัสดิการเพื่อดูแลสมาชิกและครอบครัว ปัจจุบันกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านเกษตรปลอดสารพิษ และเป็นต้นแบบของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของจังหวัดลำปาง เป็นแหล่งฝึกอบรมและถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร และผู้สนใจจากทั่วประเทศ ด้วยการดำเนินงานที่เข้มแข็งต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบสอง ปี กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของการทำงานร่วมกัน สมาชิกทุกคนมีเสียสละและมุ่งมั่นพัฒนากลุ่มให้เติบโตอย่างมั่นคง การออมทรัพย์และการบริหารจัดการที่เป็นระบบ ช่วยสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ส่งเสริมการจ้างงาน และกระจายรายได้ภายในชุมชนอย่างทั่วถึง การดำเนินงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเมาะหลวง เป็นแบบอย่างของการพัฒนาโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สมาชิกมีความเข้มแข็ง สามัคคี และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ทำให้ชุมชนโดยรวมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก้าวสู่ความมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว